1 เคล็ดลับฆ่าทุกความล้มเหลวในชีวิตของคุณ สิ่งนั้นก็คือความต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ แต่วันนี้ครูเอวาจะไม่ได้มาพูดแต่เรื่องของความสม่ำเสมออย่างเดียวนะคะ แต่ครูเอวาจะบอกว่าความสม่ำเสมอบวกกับการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเท่านั้นค่ะ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เพราะใครบางคนนะคะมีเพียงแค่ความสม่ำเสมอ แล้วคุณทำบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆโดยที่คุณไม่พัฒนาตัวเอง แบบนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะมีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจนะคะว่าเฮ้ยฉันต้องทำต่อเนื่อง แล้วต้องทำต่อเนื่องแบบไหน ซึ่งครูเอวานะคะได้มีประสบการณ์ของการออกมาลงมือทำสิ่งต่างๆ ทุกอย่างที่ทำให้ครูนั้นประสบความสำเร็จล้วนแล้วเกิดจากการที่ครูเป็นคนหนึ่งที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ และครูเป็นนักพัฒนาตัวเอง อะไรก็ตามที่ครูต้องพัฒนาความสวยการพูดทักษะต่างๆบนโลกออนไลน์นะคะ ครูเอวาศึกษาเรียนรู้ไม่อยู่แค่ที่เดิมนะ คือไม่ทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันไม่โอเค มันไม่ work นะคะ คุณจะต้องรีบเปลี่ยนแปลงตัวเอง และทำสิ่งที่มันยอดเยี่ยมมากขึ้น ถ้าหากวันนี้คุณยังพูดไม่เก่ง คุณควรจะพัฒนาการพูดของคุณที่มากขึ้น ถ้าหากคุณนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่เก่งได้มากกว่านี้ คุณศึกษาเรียนรู้ให้มันมากขึ้น และมีอีกหนึ่ง key นะคะ ที่ครูเอวาจะมาให้ทุกคนนั้นตั้งคำถามกับตัวเองแบบเนี้ยในทุกๆวัน เพราะการที่วันนี้นะคะเราจะรู้สึกตัวว่าเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองเนี่ยทุกอย่างก็เกิดจากคำถามที่คุณถามตัวเองนั่นแหละ ซึ่งคำถามนี้นะคะทำให้ครูเอวานั้นพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอคำถามนั้นก็คือฉันเก่งได้มากกว่านี้ไหม ฉันพูดดีได้มากกว่านี้ไหม ฉันสวยได้มากกว่านี้ไหม ฉันหุ่นดีได้มากกว่านี้ไหม ฉันทำอะไรได้ดีกว่านี้บ้าง เพราะเราทุกคนนะคะออกมาลงมือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราล้วนแล้วต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ให้คุณรู้2คีย์นี้เลยนะคะ 1ก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ บวกกับการพัฒนาตัวเอง และการที่คุณจะพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวัน ก็คือการที่คุณต้องตั้งคำถามกับตัวของคุณว่าคุณเก่ง คุณดี คุณสวยได้มากกว่านี้ไหม เมื่อคุณมีคำถามที่เป็นคุณภาพ คุณจะได้รับคำตอบที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน อย่าลืมเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้นะคะ